โทษของการคุกคามคนอื่น 10 ประการ 1. ย่อมประสบแต่ความทุกข์ 2. ติดคุกติดตาราง 3. อยู่อย่างโง่เขลา 4. มัวเมากิเลสตัณหา 5. เป็นคนบ้าใบ้ 6. ไร้สติปัญญา 7. อนาคตมืดมน 8. เป็นคนต่ำต้อยด้อยค่า 9. เกิดมาเสียชาติเกิด 10. ต้องไปกำเนิดในนรก ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ